ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับ เตรียมส่งยาบ้าขายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพบข้อมูลนำยาบ้าส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ ยาบ้ากว่า 1,800,000 เม็ด ยาไอซ์ 4 กิโลกรัม และรถยนต์อีก 2 คันเป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยึดได้จากนายยงยุทธธีรธรรมหมู่ปฐมชาวจังหวัดพิจิตรผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับ ถูกจับได้บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐมเมื่อวาน พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าตำรวจได้ติดต่อล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ต้องหาจำนวน 200,000 เม็ดโดยให้ส่งยาบ้าเป็น 2 ชุดนะครับ และได้นัดส่งยาบ้าชุดแรก 140,000 เม็ดที่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 5 เมื่อมาถึงจุดนัดหมายผู้ต้องหาได้ขับรถเก๋งนำของกลางมาส่งมอบตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มก่อนขยายผลไปตรวจค้นรถยนต์อีก1คันที่จอดอยู่ใกล้เคียงและพบของกลางทั้งหมด ขณะเดียวกันตำรวจยังสามารถจับนายนรพัฒน์วงศ์พมิตรได้ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับพร้อมกับยึดยาบ้า 60,000 เม็ดขณะกำลังนำยาบ้ามาส่งให้กับสายที่ติดต่อซื้อยาเสพติดและแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม จากนั้นก็ขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านพักในอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีพบยาบ้าอีกกว่า 200,000 เม็ดนะครับ ผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเครือข่ายเดียวกันครับอ้างว่านำยาบ้ามาพักไว้ในบ้านหลังดังกล่าวเพื่อรอส่งให้กับกลุ่มลูกค้าในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงตามคำสั่งของเจ้าของยาเสพติด พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เปิดเผยว่าขณะนี้รู้ตัวเจ้าของยาเสพติดและขอศาลอนุมัติหมายจับแล้วโดยพบว่าเครือข่ายดังกล่าวจะนำยาเสพติดมาพักไว้ในบ้านพักและรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ริมถนนก็เพื่อรอส่งให้กับลูกค้า พร้อมกันนี้ยังได้เตือนเจ้าของรถยนต์ที่ซื้อขายรถให้ระวังเรื่องการโอนลอยเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ในขบวนการซื้อขายยาเสพติดได้ ขณะเดียวกันตำรวจยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่ามีคนไทยไปตั้งโรงงานผลิตยาบ้าอยู่ในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านและส่งเข้ามาในประเทศตามคำสั่งซื้อครับ